เรียนท่านประธานและก็ท่านสมาชิกวุฒิสภา ก่อนอื่นดิฉันก็ต้องขอบพระคุณ กรรมาธิการ คณะกรรมาธิการ สิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภานะคะ ท่านอนุศักดิ์คงมาลัยแล้วก็กรรมาธิการการสาธารณสุขวุฒิสภา กรรมาธิการ การเมือง และการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภานะคะ ท่านอาจารย์ คุณหมอพลเดชปิ่นประทีปแล้วก็ ท่านอาจารย์บุญส่งไข่เกตนะคะที่ กรุณาให้ข้อสังเกตและคำแนะนำที่เป็นประโยชน์กับสภาองค์กรผู้บริโภคมากแล้วก็รวมทั้งท่าน สมาชิกนะคะ ที่ ให้คำแนะนำกับการทำงานของสภาองค์กรของผู้บริโภคทั้ง ท่าน ค่ะ ไม่ใช่ค่ะท่านที่เป็น พลตำรวจตรี ยงยุทธสารสมบัติค่ะขออภัยท่านค่ะ ซึ่ง แล้วก็ท่าน บุญส่งไข่เกตแล้วก็ท่านออนอาจกระโทกนะคะซึ่งได้ให้คำแนะนำกับสภาองค์กรผู้บริโภคนะคะแล้วก็เรียนคิดว่า ประเด็นที่ พลตำรวจตรียงยุทธได้นำเรียนเนี่ยสภาองค์กรผู้บริโภคเดี๋ยวจะรับไปแล้วก็ ประสานงานกับท่านอีกทีหนึ่งนะคะเพราะคิดว่าเครือข่ายของสภาองค์กรผู้บริโภคที่ภาคเหนือก็มีความเข้มแข็ง แล้วก็มีหน่วยงานประจำจังหวัดอย่างน้อย5จังหวัดนะคะขณะนี้ถือว่ามากกว่าภาคอื่นแล้วก็ กรรมการสภาองค์กรของผู้บริโภคที่อยู่ที่เชียงใหม่เนี่ยก็เป็น หนึ่งใน สภาลมหายใจของเชียงใหม่ซึ่งก็ถือว่าเป็นกำลังสำคัญในการทำงานเรื่องนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ สภาองค์กรผู้บริโภคยินดีนะคะที่จะ ร่วมมือแล้วก็ประสานงานและรวมทั้งผลักดันในเรื่องนี้ต่อไปในอนาคตนะคะ ส่วนประเด็นที่สองเนี่ยที่ทางกรรมาธิการ คุ้มครองผู้บริโภคและก็สิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพของวุฒิสภาได้ให้คำแนะนำนะคะโดยเฉพาะเรื่อง สถานะของ สภาองค์กรผู้บริโภคดิฉันขออนุญาตเรียนนำเรียน ที่ประชุม วุฒิสภานิดหนึ่งนะคะซึ่ง ล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะมีความคืบหน้าแต่ก็ขออนุญาตเรียนว่าสภาองค์กรผู้บริโภคเนี่ยได้รับ การวินิจฉัยที่อาจจะมีความแตกต่างกันและทำให้เราเองก็อาจจะมีความยากลำบากนะคะส่วนหนึ่งเนี่ยก็ต้องเรียนว่าคณะกรรมการกพรเนี่ย ได้วินิจฉัยว่าสภาองค์กรผู้บริโภคเป็น หน่วยงานรัฐประเภทหนึ่ง ที่ยังไม่ได้กำหนดประเภทมีความสัมพันธ์กับรัฐนะคะเนื่องจากก็ต้องขออนุญาตเรียนว่าขณะนี้เนี่ยเรารับงบประมาณ ก็เกือบ 100% นะฮะจาก งบประมาณแผ่นดินซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นเงินอุดหนุนก็ตาม ซึ่ง สำนัก คณะกพรเนี่ยก็วินิจฉัย ว่าสภาองค์กรผู้บริโภคเนี่ย ไม่ใช่ส่วนราชการ ไม่ใช่องค์กรมหาชนแล้วก็ไม่ใช่รัฐวิสาหกิจคือเรียกว่าไม่ได้อยู่ใน7ประเภทที่เป็นการแบ่งแยกหน่วยงานของรัฐนะคะเพราะฉะนั้น ในส่วนนี้เองเนี่ยก็ ยังไม่มีความชัดเจนว่าสภาองค์กรผู้บริโภคเป็น หน่วยงานรัฐประเภทไหนซึ่ง แน่นอนฮะเราก็เมื่อเราไม่ใช่ส่วนราชการไม่ใช่องค์กรมหาชนซึ่งถ้าองค์กรมหาชนเนี่ยส่วนใหญ่ประธานที่ดูแลองค์กรเนี่ยก็จะเป็น รัฐมนตรีหรืออย่างน้อย ก็เรียกว่าเป็นรัฐมนตรีที่ดูแลที่เกี่ยวข้องนะฮะอย่างเช่นเราก็จะเห็นองค์กรมหาชนทั้งหลายแต่ขณะที่สภาองค์กรผู้บริโภคเนี่ย ประธานสภาองค์กรผู้บริโภคก็มาจากตัวแทนของสมาคมผู้บริโภคนะคะเพราะฉะนั้นเรียนที่ว่า แล้วมาตรา 10 ของพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยก็ได้พูดไว้ชัดเจนนะคะว่า ให้สภาองค์กรของผู้บริโภค มีความ เป็นนิติบุคคลนะคะ ให้สภาองค์กรของผู้บริโภคเนี่ย มีความเป็นอิสระไม่อยู่ภายใต้อานัตหรือการครอบงำหรือการสั่งการไม่ว่าโดยตรงหรือทางอ้อมจากหน่วยงานรัฐเจ้าหน้าที่ของรัฐพรรคการเมืองผู้ประกอบธุรกิจหรือพนักงานหรือลูกจ้างของผู้ประกอบธุรกิจ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้สภาองค์กรผู้บริโภคเองเนี่ยก็ มีความลำบากใจแต่ก็ การออกแบบ ข้อบังคับก็ดีซึ่งถือเหมือนเป็นธรรมนูญของสภาองค์กรผู้บริโภคเนี่ยก็ได้ถูกจัดส่งให้กับ สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีได้ เรียกว่าพิจารณาและก็รับทราบทุกครั้งที่มีการแก้ไขหรือปรับปรุงและสภาองค์กรผู้บริโภคเราก็มีระเบียบ ที่เกี่ยวข้องกับทุกด้านในการทำงานนะฮะเพื่อที่จะทำให้เห็นว่าการใช้เงินงบประมาณเนี่ยมีความโปร่งใส ตรวจสอบได้และมีประสิทธิภาพนะฮะนี่ก็เป็นหัวใจ ล่าสุดนะฮะเรียนขออนุญาตนำเรียนนะฮะซึ่งอันนี้ก็ อาจจะเป็นข่าวดีของสภาองค์กรผู้บริโภคหรือเปล่า เรียนทราบอย่างไม่เป็นทางการนะคะและคิดว่าทางวุฒิสภาก็จะ น่าจะได้รับทราบด้วยเนื่องจากทางกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ย ได้สอบถามไปที่ทาง กระทรวงการคลังกรมบัญชีกลางนะฮะว่า สภาองค์กรผู้บริโภคเนี่ยถือเป็นหน่วยงานที่ต้องปฏิบัติตาม พระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐหรือไม่ ซึ่งคำตอบที่ได้รับเนี่ยก็ ทาง ปลัดกระทรวงการคลังเนี่ยนะฮะก็ได้แจ้งว่า สภาองค์กรของผู้บริโภคเนี่ย ไม่ใช่ คือกระทรวงการคลังพิจารณาแล้วขอเรียนว่าตามบทบัญญัติมาตรา 5 แห่งพรบวินัยการเงินการคลังกำหนดนิยามหน่วยงานของรัฐได้แก่ส่วนราชการรัฐวิสาหกิจหน่วยงานของรัฐสภาศาลยุติธรรมศาลปกครองศาลรัฐธรรมนูญองค์การอิสระตามรัฐธรรมนูญและองค์การอัยการ 4 องค์การมหาชน 5 ทุนหมุนเวียนที่มีฐานะเป็นนิติบุคคล องค์กรปกครอง 6 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและ 7 หน่วยงานอื่นของรัฐตามที่กฎหมายกำหนดประกอบกับมาตรา 10 วรรค 2 แห่งพระราชบัญญัติการจัดตั้งสภาองค์กรผู้บริโภคที่เรียนได้เรียนไปนะคะ กำหนดให้สภาองค์กรผู้บริโภคมีความเป็นอิสระไม่อยู่ภายใต้อานัตหรือการครอบงำหรือสั่งการไม่ว่าโดยตรงหรือโดยอ้อมจากหน่วยงานของรัฐเจ้าหน้าที่ของรัฐพรรคการเมืองผู้ประกอบธุรกิจหรือพนักงานหรือลูกจ้างของผู้ประกอบธุรกิจดังนั้นสภาองค์กรของผู้บริโภค จึงไม่มีสถานะเป็นหน่วยงานของรัฐตามบทบัญญัติมาตรา 4 แห่งพรบวินัยการเงินการคลังนะคะอันนี้ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดที่เรียนขออนุญาตนำเรียนกับ ที่ประชุมวุฒิสภานะคะ แต่ยังไงก็ตามเรียนเองก็คิดว่าการใช้เงินงบประมาณก็มีความสำคัญที่สภาจะต้องออกแบบให้สามารถที่จะตรวจสอบได้อย่างเช่น ปีที่ผ่านมาเนี่ย เนื่องจากสภาองค์กรของผู้บริโภคเรามีโครงสร้าง คณะกรรมการตรวจสอบอนุกรรมการตรวจสอบภายในนะคะซึ่ง ก็ประกอบด้วยตัวแทนของกรรมการนโยบายประกอบด้วยอดีต เรียกว่าข้าราชการระดับสูงจากสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินแล้วก็ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ในกพร.นะคะ สามท่านนี้ซึ่งก็ได้ให้คำแนะนำว่าสภาเนี่ยควรจะใช้ การรายงาน งบรายงานการเงินการงบประมาณในรูปแบบของหน่วยงานรัฐซึ่งเราก็ได้ปฏิบัติตามนะฮะปีนี้ปี 2566 เนี่ยปีหน้าที่จะมารายงานเนี่ยก็จะได้เห็นว่าการรายงานงบประมาณการเงินการงบประมาณเนี่ยอยู่ในรูปแบบของหน่วยงานของรัฐแล้วก็สภาองค์กรผู้บริโภคก็ ขออนุญาตยืนยันในที่นี้นะฮะว่าเราก็จะใช้เงินงบประมาณอย่างโปร่งใส ตรงไปตรงมาตรวจสอบได้แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุดในการทำหน้าที่นะคะแล้วก็ ขออนุญาตเรียนนะฮะว่าการดำเนินงานทุกอย่างเนี่ยก็มีระเบียบกติกา การตรวจสอบภายในการเงินการงบประมาณการเงินการบัญชีการตรวจสอบบัญชีต่างๆเนี่ยก็มี ระเบียบที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดีซึ่งได้รับความเห็นชอบทั้งที่ประชุมสมาชิกบ้างนะคะก็คือเรียกว่าระดับสภาองค์กรของผู้บริโภคหรือ ในระดับของ คณะกรรมการนโยบายนะคะเพราะฉะนั้นเรียนก็ขอ เรียกว่าสร้างความมั่นใจให้กับที่ประชุมสมาชิกสภาองค์กรผู้บริโภคว่าสภาองค์กรผู้บริโภคเรามีกลไกการตรวจสอบ ที่ สอดคล้องกับการทำงานของหน่วยงานรัฐส่วนประเด็นเรื่องการประเมินผลที่ได้ให้คำแนะนำเนี่ยปีนี้เป็นปีที่3นะฮะแล้วก็สภาองค์กรผู้บริโภคได้จัดทำ รายงานประเมินผล3ปีซึ่งได้รับ การสนับสนุนจาก TDRI นะฮะที่จะทำประเมินผลให้กับสภาองค์กรของผู้บริโภคแล้วก็ คงประเมินทั้งในระดับแผนงานการใช้เงิน งบประมาณการสนับสนุนจาก ผู้บริโภคแล้วก็ที่สำคัญก็คือการประเมินความคุ้มค่านะคะแล้วก็อย่างที่เรียนนะฮะว่า ปี 2565 เนี่ย เราใช้งบประมาณประมาณ158 159 ล้านบาทเนี่ยแต่ขณะที่เราสามารถช่วยเหลือผู้บริโภคได้มากถึง268 ล้านบาทเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราก็ ทำงานได้คุ้มค่ามากกว่าเม็ดเงินที่เราใช้ไปนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ให้คำแนะนำและแน่นอนฮะว่าสภาองค์กรผู้บริโภคเนี่ยจะทำงาน เรียกว่าแบบมีส่วนร่วมนะคะ ที่สำคัญปีนี้เราก็หวังว่าเราจะขยายสมาชิกไปได้อีกหลายจังหวัดนะคะแล้วก็ ส่วนสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนที่หลายท่านแนะนำเนี่ยขณะนี้ ตัวแทนขององค์กรผู้บริโภคเนี่ยได้เป็นบอร์ดเราก็ได้พูดคุยไปแล้วนะฮะว่าจะมีความร่วมมือในการอย่างน้อยทำงานกับสภาองค์กรชุมชนแต่แน่นอนฮะดิฉันคิดว่าการที่เขาจะเป็นสมาชิกเนี่ยสภาองค์กรผู้บริโภคไม่ได้เป็นผู้พิจารณา คนที่พิจารณาว่าใครจะผ่านการจดแจ้งความเป็นองค์กรผู้บริโภคเนี่ยก็คือนายทะเบียนกลางซึ่งก็คือสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเพราะนั้นก็ขึ้นอยู่กับ หลายส่วนที่สภาองค์กรผู้บริโภคก็ต้องไปทำความร่วมมือแล้วก็แน่นอนฮะสำนักงานปลัดก็ เป็นหน่วยสนับสนุนที่สำคัญของสภาองค์กรผู้บริโภคไม่ว่าจะเป็นเรื่องงบประมาณไม่ว่าเรื่องการทำงานเรื่อง การสนับสนุนในด้านต่างๆเพราะฉะนั้นสภาองค์กรผู้บริโภคเราก็หวังว่าจะได้รับความร่วมมือในการ และก็การสนับสนุนในการพิจารณาความเป็นสมาชิกขององค์กรผู้บริโภคที่ขึ้นทะเบียนคือก็ต้องเรียนว่าจริงๆก็ไม่ได้ง่าย นะหลายองค์กรก็เป็นองค์กรที่ทำงานมาแต่ว่า ก็ยังไม่ผ่านการจดแจ้ง ความเป็นองค์กรผู้บริโภคแล้วก็ดิฉันคิดว่าประเด็นเรื่องทับซ้อนกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเราอาจจะมีภารกิจหรือพันธกิจ ที่สนับสนุนการทำงานซึ่งกันและกันโดยเฉพาะการช่วยเหลือผู้บริโภคซึ่งดิฉันคิดว่าขณะนี้เนี่ยยังไม่พอแล้วก็วันนี้ที่ประชุมก็ได้แนะนำว่าให้สภาองค์กรผู้บริโภคไปทำเรื่อง น้ำมันด้วยนะซึ่งจริงๆเราก็มีการดำเนินงานในระดับอนุกรรมาธิการนะคะ อนุกรรมการนะฮะด้านขนส่งและยานพาหนะพลังงานขนส่งและยานพาหนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หรือหลายๆเรื่องนะคะซึ่งดิฉันคิดว่า8ด้านของสภาองค์กรผู้บริโภคจริงๆก็กว้างขวางมากในการถ้าเราทำได้สำเร็จเนี่ยก็ถือว่าเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้บริโภคร่วมกันนะคะ การทับซ้อนของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคและก็ในรายงานเล่มนี้เนี่ย ได้มีการ เรียกว่าชี้แจงนะฮะว่าเรากับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรแล้วก็หลายท่านก็ได้ช่วยอธิบายแล้วนะคะว่า สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเป็นหน่วยงานรัฐเหมือนกับถ้า คุณเป็นประชาชนเนี่ยเนาะ คุณไป จะขอความช่วยเหลือทนายก็เหมือนกับคุณไปสำนักสถานีตำรวจกับไปที่สำนักงานทนายความนะฮะสภาองค์กรผู้บริโภคเหมือน สำนักงานทนายความแต่เพียงแต่ว่าเราไม่ได้เก็บเงินนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือข้อแตกต่างและขณะนี้สภาองค์กรผู้บริโภคเราไม่ได้ใช้ชื่อย่อสอบแล้วนะฮะเพราะว่ามันใกล้เคียงกับสคบมากและทำให้คนเข้าใจผิดขณะนี้เราเรียกโดยย่อว่าสภาผู้บริโภคนะคะเพื่อที่จะทำให้เห็นถึงความแตกต่างเพราะนี้ก็คือการทำงานของ ภาคประชาชนที่จะ มีบทบาทในการคุ้มครอง ตัวเองมากขึ้นแล้วก็แน่นอนฮะว่า มี โอกาสในการที่จะคุ้มครอง ในระดับประเทศโดยเฉพาะการทำเรื่องนโยบายของผู้บริโภคนะคะซึ่งดิฉันคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญส่วนข้อแนะนำเรื่องพลังงานนะฮะข้อแนะนำเรื่องพลังงานเนี่ย ที่เรื่องค่าไฟฟ้าเนี่ยจริงๆก็คิดว่าขณะนี้คนส่วนใหญ่ในประเทศเนี่ยเข้าใจว่าเราจ่ายเงินให้กับไฟฟ้าสำรองนะคะแล้วก็ ขออนุญาตเรียนว่าประเด็นที่ท่านแนะนำเนี่ย โดยเฉพาะเรื่อง ไฟฟ้าสำรองเนี่ยสภาองค์กรผู้บริโภคได้ไปหารือกับสภาอุตสาหกรรม ซึ่งบริษัทที่เป็นไม่ว่าจะเป็น SPP หรือ IPP ขนาดเล็กเนี่ยนะฮะขนาดใหญ่ขนาดเล็กเนี่ย ก็เป็นสมาชิกของสภาอุตสาหกรรมแล้วก็ได้พูดคุยกันว่าเป็นไปได้ไหมที่จะทำให้อย่างเช่น ลดผลตอบแทน ในระยะสั้นแต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็ขยายระยะเวลานะคะอย่างเช่นว่าคุณเคยมี ผลตอบแทน สมมุตินะฮะ กี่บาทในระยะเวลากี่ปีก็อาจจะลดจำนวนลงนะฮะอย่างเช่นสมมุติว่า5บาทเนี่ยก็ขอเป็น3บาทแต่ขยายระยะเวลาหรือเป็นไปได้ไหมที่รัฐบาลจะเจรจา ที่จะทำให้ ผลตอบแทนหรือ ROIC ในส่วนนี้เนี่ยลดลงนะคะซึ่งอันนั้นก็คงเป็นข้อเสนอที่สภาองค์กรผู้บริโภคจริงๆก็มีโอกาสได้พูดคุยกับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะคะในการที่จะ เรียกว่าแก้ไขปัญหาในเชิงโครงสร้างเหล่านี้เพราะฉะนั้นเรียนก็หวังว่าวุฒิสภาแล้วก็สภาผู้แทนราษฎรด้วยเนี่ยนะฮะจะช่วย สนับสนุนการติดตามของสภาองค์กรผู้บริโภคไม่ให้มีการทำสัญญาการรับซื้อไฟฟ้าเพิ่มเพื่อที่จะทำให้เราไม่ต้องจ่ายค่าไฟให้กับการสำรองไฟซึ่งมากเกินไปแล้วก็เปิดโอกาสให้ประชาชนสามารถลดค่าใช้จ่ายของตัวเองผ่านการติดโซลาร์เซลล์ในตามบ้านต่างๆนะคะซึ่งอันนี้ก็คงเป็นประเด็นที่ มีความสำคัญนะคะแล้วก็ ส่วน ข้อเสนอไม่ว่าจะเป็นเรื่องหมวกกันน็อกก็ดีการ ควบคุมรถไฟฟ้าก็ดี ในจากกรรมาธิการการสาธารณสุขเนี่ยนะฮะหรือว่าการป้องกันการปราบปรามอาชญากรรมเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยก็เรียนก็คิดว่าสภาก็จะทำหน้าที่ในส่วนนี้อย่างเต็มที่นะคะ มีประเด็นที่ ทางกรรมาธิการ ของสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภาได้ให้คำแนะนำเราก็จะนำไป ปรับ การทำงานนะฮะไม่ว่าเรื่องของการ บริโภคศึกษาซึ่งเรียนก็คิดว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากแล้วก็แน่นอนฮะจริงๆคนที่จะกำหนดว่าให้หลักสูตรเหล่านี้ไปอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยไม่ใช่สภาองค์กรผู้บริโภคนะฮะเป็นกระทรวงศึกษาธิการเพราะนั้นก็ ถึงแม้เราอยากจะทำแต่ก็อาจจะยังไม่ง่ายเท่าไหร่ที่จะทำให้หลักสูตรเหล่านี้ไปบรรจุอยู่ในหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการแต่ว่าขณะนี้เรามี หลักสูตรออนไลน์นะคะ ที่ประชาชนสามารถเข้ามาเรียนรู้ ในเว็บไซต์ของสภาองค์กรของผู้บริโภคและนอกจากนั้นเนี่ยถ้าเป็นในส่วนสมาชิกเนี่ยเราก็มีการจัดฝึกอบรมอย่างน้อยปีหนึ่ง 2-3 ครั้งนะฮะเพื่อที่จะให้สมาชิกสามารถ เท่าทันเรื่อง สิทธิของผู้บริโภคแล้วก็รักษาประโยชน์ของคนในพื้นที่ของเขาโดยเฉพาะเรื่องงานรับเรื่องร้องเรียนแล้วก็สนับสนุนการ ทำเรื่องงานนโยบายของสภาองค์กรของผู้บริโภคแล้วก็ สภาองค์กรผู้บริโภคเองจริงๆก็ต้องอาศัยกลไกอื่นๆในการสนับสนุนนะฮะไม่ว่าจะเป็นสมาชิกที่เป็นหน่วยงานประจำจังหวัดสมาชิกที่เป็นหน่วยงานเขตพื้นที่นะคะส่วนประเด็นสุดท้ายที่เรียนขออนุญาต นำเรียนเนี่ยก็คงเป็นประเด็นเรื่อง ในส่วนของ ความทับซ้อนกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคซึ่งเรียนได้เรียนไปบ้างแล้วแต่คิดว่าอันนี้สภาองค์กรผู้บริโภคก็ มีกลไกในการ ลดความซ้ำซ้อนนะฮะอย่างเช่นถ้าเป็นกรณีที่ฟ้องร้องเนี่ย ถ้าสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคดำเนินการไปแล้วสภาองค์กรผู้บริโภคก็จะไม่ฟ้องคดีนะคะเพราะคิดว่าเราต่างก็ใช้งบประมาณของรัฐ เช่นเดียวกันแล้วก็ ความร่วมมือในการทำงานคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ย คงต้องมีมากขึ้นค่ะแล้วก็ ส่วนข้อแนะนำอื่นๆเนี่ยก็ได้บันทึกไว้ทั้งหมดแล้วนะคะ จะ รับไปแล้วก็คิดว่า เกี่ยวข้องกับอนุกรรมการด้านไหนหรือความเชี่ยวชาญด้านไหนเนี่ยก็คงจะได้ไปปรับปรุง การทำงานอีกต่อไปส่วนเรื่องการสร้างเครือข่ายหรือการที่ทำให้เครือข่ายเข้มแข็งอย่างไรหรือว่าสุดท้ายแล้วเครือข่ายจะเป็นภาระไหมเรียนขออนุญาตให้รองเลขาธิการนะฮะคุณสุภาพรได้รายงานนิดหนึ่งค่ะท่านประธานขอบพระคุณมากค่ะ